อ่ะ มานั่งข้างบนเนี่ย เดี๋ยวถ่ายให้ โอ้พัดลมช็อต โอ้ ได้สดเลยดี เนี่ย
เอาเสือเหรอ มาลงมามา มาลงมาลงมาตื่นแล้วตื่นแล้ว ลงมาลงมา
เนี่ยภูกระดึง เออมาภูกระดึงแล้ว เนี่ยการรู้จัก
อันนี้สวยสุดจำลองเนี่ย จำลองเนี่ยสวยสุด
อารมณ์กากา เอาปลาอาจจะตายนะ
มาถึงภูกระดึงแล้วครับ
ที่จากที่นู่น
ของแท้ครับ
มันรักปลากันแล้วไหมเนี่ย มันรักปลากันแล้ว
ไฟป่าเขาบอก
มารวมหน่อยแม็ก
อันนี้ไอ้ที่ตุ้มอยากถ่ายนี่เขาจำลองมาอันนี้คือสุดยอดแล้ว
อ๋อ
อันนี้คือ
เอาไปเพื่อนเนี่ย
แม่อันนี้คือไอ้พระพระที่
ผาลมศักดิ์
ขึ้นไปได้ไหมนี่
ตกใช่ไหม ลมศักดิ์พระที่ตก
แล้วจะขึ้นไป
ที่เขาไปไปเกาะอ่ะถ่ายแค่ไหนเนอะเราผมว่า
ไม่ถือถือถือเพราะว่ามันไหลอยู่แล้วครับ ถือหน่อยครับมันมันมันไหลอยู่แล้ว
มา
แนวตั้งตลอดนะครับ
ลงตุ้มก็ได้เนาะ ตอนนี้ลงตุ้มก็ยังมาผาลมศักดิ์ครับ ผาที่กำลังจะตก เอ้ยว่ะ หมูนี้สวยว่ะแม็ก มาดู
ขนาดทรายนะมาลอยปลาเขาด้วยนะ
เออแม็กมาดู
แต่ไข่เนี่ย
แม็กแม็ก
แต่ดูปึ๊บ
เอาดูนี่ เดี๋ยว ขึ้นไปนั่งด้วยกันไป
เออเกาะเกาะตุ้มเกาะ
เอามาดู
เกาะมันเขาเกาะนะที่เขาไปเกาะนะ
เอาดูนี่
เกาะตรงนี้
ดู
อ๋ออยู่นี่แหละ สวยสวยสวย
เอาขึ้นไปดู
เอ้เหมือนเหมือนโอ้ยผมจะ
อ่า แต่ไม่ใช่ในผาในข้างล่าง โอเค วายุ เดี๋ยวเขามาจับนะ
อีกนิดนึง
แม็กแม็ก แม็ก มาลงตุ้มไหนเดี๋ยวพี่เอาบักต้นน้อยก่อน มันหลักปลาเขาเบิด
ไม่ว่าจะ
ไม่เดี๋ยวพี่พาไปไอ้ตรงป้ายตรงนี้
ไม่ ว่าจะสูบยา
อีกนิดนึงจะลงแล้วนี่
เงี้ยหาร้อยปลาเขา
อ๋อ
เนี่ยที่ที่ตุ้มถามไอ้จำลองอ่ะ เนี่ยแล้วก็มาถ่ายป้ายแบบนี้คือคือคือมาถึงเหมือนถึงแล้วก็ไปถ่ายข้างนอกอีก
เอาไม่เอา
แต่ว่า
พอแล้วเดี๋ยวตำรวจจับ
ถึงแล้วครับภูกระดึง
ไปตุ้ม
ถึงสักที
ไปถ่ายตรงที่ว่า
พอแล้ว
เขา ไปขึ้นเขา
พอแล้วพอแล้ว
ไปขึ้นภูกระดึงเนี่ยตรงเนี้ย
ไม่เอาแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้วไม่ไหว
แกเดินไม่ไหวแล้ว
ไม่เนี่ยเดินไปตรงเนี้ยใกล้ๆเนี้ย
เหนื่อย
โอ้เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยไม่เอาไม่เอา
เหนื่อยมาก
เอา เอาแค่นี้เองนี่นี่ตรงเนี้ย เนี่ย
โอ้ย
ได้ข่าวนะ
แค่นี้ก็จะลมแล้วนี่
ฮัลโหล
ครับเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
ไป
เข้าใจนะว่าไม่ไหวอ่ะ
วายุ วายุ
มันได้มันได้มันได้นามันนะ
กลับมาละ
เอามาจับเลย
เอาแม็กแม็กมา มาอยู่สามคนหน่อย ไอ้ตัวเล็กไม่มาก็ช่างไปข้างหน้านี่
โอ้ยถ่ายให้
บอกว่าเอาเดวิดสามคน
มาอยู่มาเดียว มายืนตรงนี้
มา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 นี่
เดี๋ยวมายืนตรงนี้ ถ่ายเลย
พวกเราไปนั่งกันนะ
อย่านั่งตรงนี้เลย
นั่งเนี่ยแม็กไปนั่งจะตั้งนี่
เออ
จะไปแคปเอา
นั่งเลย เออยืนเฉย
แม็กมา
ไฟเช็คเลยวะ
เดี๋ยว
แม็กมานี่แม็กนี่แม็กนี่
แหมมันก็บังเบิด
เออนี่ก็ได้มาเริ่มเริ่มเริ่มอะไรครับเริ่มเมื่อไหร่ครับ
ไม่เห็นเลย เรียกไปยังไง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มันมองไม่เห็น
เออเออห่างเลยกันหูกู เห็นไหมเนี่ย
ดูแม็กแม็กจากที่แม็ก
อืม
แม็กเหยียบมา
ไม่เห็น
ใครอยู่กลาง
นี่ไงนี่ไงเห็นแล้ววันนี้ยิ้มหน่อยครับ
ไม่รู้ผมมองไม่เห็นเลย
อ่าถือหน่อยยกมือหน่อย
เก็บเจอ
จะจะจะไปแคปเป็นภาพนิ่งเอา ยกมือหน่อย
ทำไทยยังอ่ะ
ไปแล้วไปแล้ว
โอเคได้ละ
อ่ะไป
เออ มึงดิไปยกกัดหัวหน่อย กัดให้หน่อยเร็ว
ได้ไปยังได้ไปยัง
พี่ไม่กัดหัวไอ้นะตั้งมาอายุ
แค่นี้
จะไฟบุหมี่
มีไฟแช็ก
ในที่สุดก็มาถึงครับ จุดเลยจุดเลย ไปเยอะเอ้ยไปเยอะมานี่ไปเยอะโอ้ย บ่อยไทยนะ
ต้นนี้สวยมามาต้นตะแบก
มาเยอะ ถ่ายกับลุงหน่อยเร็วๆ
เยอะเยอะเยอะ
แหน่ตำรวจจับดิ ด้วยจะปลาเขา
อยาก
มาเร็วๆวันนี้
อยาก อยากให้ปลาเขา
ดูแต่ในช่องผมไงเรา
จำแท้มันได้ปลาเขา
เหลือละงบประมาณ
ไป
งบประมาณรัฐ
ถ่ายรูปกับตาก่อนไป ลุงโย
หมาตามมา
ไปเร็วไปถ่ายรูปกับลุงโยหน่อยเร็วเร็ว
นี่นี่ตรงนี้
ไปเร็ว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 
มามาเร็วเร็วเร็ว นิดเดียวแป๊บเดียว
ไปหาลุงโยเร็วเร็ว
มานี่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 ตรงนี้ตรงนี้ มานี่ มานี่
ไปเร็วเร็วเร็ว
มาแล้ว นี่มองมามองมามองมา
ยิ้มด้วยยิ้มหวาน
ยกมือยกมือ
เห็นป้ายไหมตุ้ม
เห็นป้ายแล้วก็ตรงนี้อีก
นี่ตรงนี้ มาผมถ่ายให้
ไม่ต้องไม่ได้
เออ
แต่ยืดจากตาสองตัว
เอ อเดี๋ยวเอาให้เอาให้ให้
เออ เดี๋ยวให้เนี่ย
ตามเข้ามาหน่อย มาอยู่ฝั่งนั้นหน่อยไม่ไง เข้าไปข้างในเข้าไปนู่น
หมอ นี่เหรอ
โอเค โอเคเลย โอ้ย